สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับต้องถือว่าเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวแพร่สะพัดในสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่ารัฐบาลใหม่นะครับจะไม่มีการสานต่อมาตรการบัตรคนจนนะครับบางครั้งก็อาจจะรวมไปถึงเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้พิการด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีพม.คนใหม่นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีพม.ของรัฐบาลท่านเศรษฐาหรือรัฐบาลเพื่อไทยนะครับเขาได้ประกาศข่าวดีสำหรับท่านทั้งสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะครับกลุ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับทุกท่านจะได้รับสวัสดิการต่อเนื่องต่อไปแบบยาวๆนะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ได้รับข่าวมานะครับว่ารัฐบาลใหม่จะยกเลิกต้องถือว่าไม่ใช่ข่าวจริงนะครับข่าวจริงก็คือรัฐบาลใหม่จะสานต่อจากรัฐบาลเก่านะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับข้อมูลนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับวราวุธลั่นบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการต้องมีต่อแม้เปลี่ยนเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะว่าไปแล้วนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของมาตรการบัตรคนจนทั้งสองพรรคนะครับก็คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐนะครับก็ได้ร่วมรัฐบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้อย่าว่าแต่ยกเลิกเลยนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวจะต้องมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะครับเป็นข่าวของวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวราวุธน้อมนำพระราชดำรัสให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์ยันสานต่อบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการชี้พม.งบน้อยแต่ภารกิจมหาศาลเมื่อเวลา สิบสี่จุดสี่ห้า น.วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นี่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณว่าวันนี้ถือเป็นบุญแห่งชีวิตอีกครั้งที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แนวทางหรือพระราชดำรัสที่พระองค์ท่านพระราชทานพรให้กับคณะรัฐมนตรีนั้นให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนจะได้นำใส่เกล้าใส่กระหม่อมและถือเป็นภารกิจอันดับหนึ่งทำงานเพื่อชาติศาสนา กษัตริย์เพราะทุกอย่างที่เราทำล้วนอยู่ในพระเนตรพระกรรณและเชื่อว่าการตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเป็นแนวทางสำคัญของรัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีทุกคนต้องทำงานอย่างเต็มที่สำหรับการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตนถือฤกษ์เข้ากระทรวงวันที่หกกันยายนเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น.หลังประชุมครม.เพื่อเข้าไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารส่วนแนวทางการทำงานรอหลังแถลงนโยบายตนจะเชิญผู้บริหารกระทรวงและข้าราชการมารับทราบต่อไปนายวราวุธกล่าวว่างานในกระทรวงอะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะสานต่อโดยเฉพาะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการยังมีอยู่เช่นเดิมขอรอให้รัฐบาลแถลงนโยบายก่อนซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมมีภารกิจมหาศาลแต่งบประมาณกลับสวนทางกันน่าเห็นใจ จึงต้องหาวิธีว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานมีประสิทธิภาพและมีงบประมาณเพียงพอไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาหาเงินจะต้องดูภารกิจที่สอดคล้องกับเม็ดเงินด้วยในวราวุธกล่าวว่าครม.มีทั้งหน้าเดิมและหน้าใหม่ที่ผ่านมามีโอกาสพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาคนหน้าใหม่ที่เข้ามาก็เป็นกำลังสำคัญช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองเชื่อว่าแนวทางการทำงานของรัฐบาลคือการทำงานร่วมกันแม้มีความเห็นที่แตกต่างสุดท้ายปัญหาของประชาชนจะต้องถูกขับเคลื่อนนี่คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่นะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.คนใหม่ท่านประกาศยืนยันชัดเจนนะครับว่ามาตรการบัตรคนจนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการนะครับจะต้องสานต่ออย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าสามมาตรการนี้กำลังจะโดนยกเลิกนะครับเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนนะครับไม่เชื่อท่านรัฐมนตรีจะเชื่อใครนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพรรคสองลุงนะครับตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยนะครับก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นะครับกับพรรคพลังประชารัฐนะครับของลุงป้อมซึ่งท่านเป็นต้นกำเนิดของมาตรการบัตรคนจนนะครับท่านคงไม่ยอมให้มาตรการนี้มันจบลงในขณะที่ท่านเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับโดยส่วนตัวผมมองนะครับดีไม่ดีนะครับจะมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทั้งสองพรรคลุงนี้ก็มีการประกาศว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนให้ด้วยนะครับตอนหาเสียงโดยเฉพาะท่านลุงตู่นะครับจะเพิ่มให้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับวันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐานะครับได้มีการประกาศอย่างชัดเจนในวันนี้เลยนะครับว่าจะทำการโอนเป็นก้อนเดียวนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับและเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามมาตรการนี้นะครับดีกว่ารัฐบาลลุงตู่นะครับเพราะว่าเงินของรัฐบาลลุงตู่นะครับจะโอนเข้ามาทีละเดือนทีละเดือนนะครับโอนก้อนเล็กๆนะครับแล้วเวลาใช้นะครับก็ต้องใช้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับอย่างเช่นวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใช้เกินกว่านั้นก็ไม่ได้มาตรการของพรรคเพื่อไทยนี้ใจป้ำนะครับก็คือโอนก้อนเดียวรอบเดียวนะครับ หนึ่งหมื่น ตูมเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเมื่อท่านได้รับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับท่านจะเอาไปใช้ตูมเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับหรือท่านจะเอาไปทยอยใช้ทยอยใช้ค่อยๆใช้ก็ได้นะครับมีเวลาใช้ถึงหกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ใครเล็งโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือเล็งเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรใหม่ๆนะครับก็หาข้อมูลกันล่วงหน้าได้เลยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันอังคารที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเศรษฐาลั่นดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ใช้เร็วสุดหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดบอกประสานทุกหน่วยงานขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวหลังสังคมคาดหวังสูงเพื่อไทยจัดเค้กอวยพรวันเกิดรัฐมนตรีสสชื่นมื่นนี่นะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะเริ่มในวันที่หนึ่งมกรานะครับหรือวันปีใหม่แต่จะแจกได้จริงๆนะครับก็คือช่วงสงกรานต์นะครับตอนนี้ท่านเศรษฐาเขาประกาศวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับซึ่งเร็วกว่าเดิมถึงสองเดือนครึ่งนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับข่าวนี้ที่พรรคเพื่อไทยจัดการประชุมสสโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมประชุมซึ่งในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับสสว่าวันนี้ถือเป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่รัฐบาลภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยได้นำคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระเมตตาให้กำลังใจในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเมื่อวานนี้วันที่ สี่ กันยาตนเองได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของพรรคทั้งหมดแล้วว่านโยบายโดยรวมจะทำงานอย่างไร แต่อยากจะกล่าวเสริมว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชน ขอให้ตระหนักดีว่าเป็นรัฐบาลของประชาชน เราต้องทำงานตลอดเวลา ดังนั้นเราไม่มีเวลาหายใจ และไม่มีฮันนีมูนพีเรียดที่ผ่านมาได้รับฟังปัญหาประชาชนมาตลอด หลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว จะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ซึ่งบางอย่างจะต้องอาศัยหลายหน่วยงาน และอาศัยการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลานาน ดังนั้นในระหว่างนี้ถ้าทำอะไรได้ อะไรที่เป็นแผนปฏิบัติงานแบบเร่งรัด หรือ Quick Win ก็จะทำทันที ความคาดหวังของสังคมสูงเหลือเกิน หลังตั้งรัฐบาลแน่นอนจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ ทั้งภัยแล้ง เอลนีโญ ยาเสพติด ปัญหาปากท้อง รวมถึงเรื่องการดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเบื้องหลังได้ประสานกับทุกหน่วยงาน เพื่อให้นโยบายนี้ออกมาโดยเร็ว ยืนยันจะแจกเงินหนเดียว และคิดว่าจะทำได้ภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาระบุ นี่นะครับ อัปเดตล่าสุดก็คือประกาศว่าน่าจะได้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าไกลนะครับ ถึงเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนอีกนะครับ ก็ต้องดูนโยบายของรัฐบาลเป็นช่วงๆไปนะครับ ว่าถึงเวลาแล้วเขาปฏิบัติงานได้พร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีปัญหาติดขัดอะไรบ้างหรือไม่นะครับ จากนั้นนายชูศักดิ์ศิรินิลรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าในวันศุกร์ที่ แปด กันยายนนี้ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.จะประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์ การแต่งตั้งประธานกรรมาธิการ และกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทย ซึ่งกรรมการบริหารพรรคจะต้องออกกฎเกณฑ์เพื่อนำไปสู่การคัดเลือกบุคคล รวมถึงจะกำหนดการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ อย่างไรก็ตามในระหว่างการประชุมสสได้จัดงานอวยพรวันเกิด พร้อมมอบเค้กส้ม และเค้กช็อกโกแลตให้หนึ่งรัฐมนตรีและหกสสที่เกิดในเดือนกันยายน